ส่องบ้านเกิดเวียร์ ศุกลวัฒน์จังหวัดขอนแก่นช็อกวงการบันเทิงหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวการเลิกกันระหว่างเวียร์ ศุกลวัฒน์กับเบลล่าราณีซึ่งตอนนี้ก็ได้ปิดตำนานรักข้ามช่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากที่มีข่าวออกมาหนาหูสรุปเลิกหรือไม่เลิกแฟนคลับต่างก็พากันลุ้นหนักมากเพราะไม่อยากให้ทั้งคู่เลิกกันจริงๆซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจกันมาได้9 ปีแล้วทำเอาหลายๆคนเสียดายกันหนักมากเพราะต่างก็ลุ้นให้ทั้งคู่ประกาศข่าวดีแต่งงานกันเพราะก่อนหน้านี้ฝ่ายชายก็อยากแต่งแล้วแต่ช่วงนี้มีงานเข้ามาเยอะมากแต่ก็ต้องลดสถานะกันไปเหลือแค่พี่น้องที่หวังดีต่อกันเท่านั้นแฟนคลับต่างก็พากันเสียใจหนักมากโดยเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2514 ที่ผ่านมาสาวเบลล่าก็ได้ออกมาเปิดใจเผยว่าสถานะตอนนี้ขอเป็นพี่น้องที่ห่วงใยกันเนื่องจากเรามีมุมมองไม่เหมือนกันแต่ไม่ขอลงรายละเอียดขอเคารพความเป็นส่วนตัวเขาซึ่งเราก็ได้มีการพูดคุยกันมาสักพักแล้วค่ะกว่าจะมาถึงจุดนี้เราก็พูดกันมาหลายครั้งแล้วเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองคนยืนยันว่าสาเหตุไม่ใช่เพราะเรื่องแต่งงานแน่นอนเพราะเรื่องนี้เรามีความคิดเห็นเหมือนกันแต่เรามีมุมมองไม่เหมือนกันถามว่าตัดสินใจยากไหมทุกอย่างมีเหตุผลอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจส่วนในเรื่องของอนาคตจะ return หรือไม่ก็ตอบไม่ได้สิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดยืนยันไม่ได้มีมือที่3ในวันที่คุยกันเป็นเรื่องของสองคนแต่เรื่องใครจะ move on ถ้าเป็นเรื่องของพี่เขาขอไม่พาดพิงในส่วนของเบลก็ขอโฟกัสในการทำงานและอยู่กับคุณแม่และในวันนี้ทางเราก็จะพาทุกคนไปเปิดบ้านของหนุ่มเวียร์ที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งก่อนหน้านี้ในครั้งที่เจ้าตัวได้เข้าวงการมาใหม่ๆก็ได้มีรายการที่นี่หมอชิดได้ไปบุกบ้านเมื่อ 13 สิงหาคม 2549 บรรยากาศรอบๆบ้านร่มรื่นและน่าอยู่มากๆเลยทีเดียวภายในบ้านก็ตกแต่งสวยงามหลังใหญ่โตสมกับเป็นบ้านของพระเอกซุปตาชื่อดังของเมืองไทยยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เวียและเบลล่าด้วยนะคะ